นี่ครับไอ้คู่นี้นอกเรื่องเป็นพี่น้องกันครับนี่
ลงไป มึง
โอ้โห
เฮ้ย ไอ้ข้าชั่ว อัปปีแท้
นี่ครับโอ้โหพอกันเลยพี่ โอ้โห
เอวมึงดีใช่ไหม
นะ
เอวดีติดมึงอะ
อ่ะกูโยนให้เลย
ไปไอเบล โน่นคนหุงข้าวมึงมาแล้วไป
มาแล้วครับ
จะเอาตังค์ไหม
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล
ขอบคุณครับ
ใช่น่าชอบ
ไม่ต้องกลัว ก็ผมช่วยได้
ขอบคุณมากครับ
ไฟสูงจนเกินสัตว์เฮ้ย มึงนี่ มึงทำมากเกินไปนะอุบากง
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวมึงนี่หว่าถอยไปดีกว่า
ไม่เกี่ยวไม่ได้ มึงกับกูต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
ตายไปข้างนึง
หล่อจังเลยนะ ชอบ
เฮ้ยไอ้นี่จะไปเกิดใหม่อะมึงอะ
โอ้โห เดี๋ยวฟันหน้าเลย ไอ้เห่าเหลือเกินเฮ้ย มึงเห่าติดใครเนี่ย
จะเห่าติดใครกูก็เห่าติดมึงไงแหละ
กูติดพี่ออสมาอีกที พอช่วยเสร็จก็ปั้มต่อ
ต้มต่อ หนีเสือปะลูกตุ๊กแกอีกตัวนะ
กระหม่อมปั้มใครเป็นที่ไหนหรอ
มาช่วยทำไมคะ ไหนบอกว่าไม่รักไง ไม่รักเลยจะมาช่วยทำไม
สวย อย่าแปะดิ ไม่เอาจะถึงหู นี่
งอนนะ
ฟังเหตุผลก่อน
ไม่ต้อง
ก็หมอฉันไม่ได้รักที่ลาวันเลยที่ทูลขอชีวิตเอาไว้อะเพราะเป็นคำมั่นสัญญาของลูกผู้ชาย
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่ต้องมาพูดเลย
แท้ที่จริงแล้วก็หมอฉันรักองค์หญิงคนเดียวเท่านั้น
ไม่เชื่อ
เอ้า ทำไมไม่เชื่อเล่าไม่เชื่องั้น แต่ข้าก็หมอฉันจะพาดูหัวใจของหมอฉันเลยก็ได้
ไม่เชื่อหรอกยังไงก็ไม่เชื่อ
เชื่อเถอะ
ไม่รู้ไม่ต้องมาง้องอน
เชื่อเถอะ
เชื่อ
ทำไมอ่ะ
เชื่อได้เหรอ
มางอแล้ว
ง้อจริงอะ
ง้อจริงๆ เจอคนถูกใจแม่สาวรุ่นใหม่หญิงไทยงามแท้นารักหน้าแลอยากคอยเทคแคร์ตามรับ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือ
ไม่รู้ไม่ชี้
มีแฟนหรือยังแม่น้องนางคนโกอยากควงแขนเดินโชว์กับแม่คนโกได้ไหมครับเฮล
เอาเฮล
เสื้อโอ้โห
มาทำพูดเดียวเดียวจะมีงานเข้า ไม่อยากจะเดากลัวใจจะเศร้าอาภัพ
เหรอ ตัวพี่ยังโสดน้องได้โปรดชิดใกล้
ไม่เชื่อ
ปัญหาใดๆพี่เต็มใจแบกรับเฮลเอาเฮลเฮล
มาพูดโปรโมทว่าพี่น่ะโสดมีค่า
เหรอจ๊ะ
ถ้าให้น้องเมตตาพิจารณายอมรับ
มาพูดโปรโมทแต่พี่น่ะโสดชิดใจ
ไม่เชื่อ
อยากรักษาไว้พี่เต็มใจยอมรับ
ไม่รู้ ตัวน้องสร้างไว้ไม่มีคู่ใจยังว่าง
จริงเหรอ
พี่บิ๊กต้องหอบสตางค์เอามาวางให้นับ
เจอคนถูกใจไม่สาวรุ่นใหม่หญิงไทยงามแท้จ้ารักหน้าแลอยากคอยเทแค่ตามรับเออ
ไม่รู้ไม่จริงงอน
ทำไมอ่ะ งอนอะไรล่ะ แรกพบเธอช่างน่ารักอยากได้เห็นทักก็นึกรักเธอแล้วสิ
ยากชม
ยิ้มนิดยิ้มหน่อยคนดีดูสิดูสิทำเป็นคนที่งอน
แรกพบพอได้เห็นพักมาชมว่าน่ารักมาถึงทักปากบอน มาว่าหาว่าฉันขี้งอนพูดจาขอดคอนจะงอนแล้วทำไม
ทำไมอ่ะ หยอกนิดอย่าพี่บิ๊กใจน้อยเดี๋ยวหน้าเป็นรอยยิ้มหน่อยเธอสามวัย ยามยิ้มช่างประพิมพ์ประไพดูสิแก้มเป็นใยช่างถูกใจจริงๆ
เขามาเล่นอะไรกัน ทางหน่อยจ้ายังไงเดี๋ยวดีเดี๋ยวได้ดูว่องไวเหมือนลิง ฉันตามเธอไม่ทันจริงๆอย่างนี้ผู้หญิงเขาจึงไม่แลอย่ามาพูดเล่นตลกนะพ่อดีโจผู้ชายตุ๊กแก
แน่วแน่พี่ลูกตุ๊กแกไม่เคยโกหก
อย่ามาพูดเล่นตลกนะพ่อดีโจผู้ชายตุ๊กแก
รักเธอแน่วแน่พี่ลูกตุ๊กแกไม่เคยโกหก ครับชมด้านหน้าเวทีครับ คู่รักคู่ชาย นางเอกน้องบิ๊กและนางเอกน้ำเพชรอเนกลาภครับท่าน แรกพบเธอช่างน่ารักอยากได้เห็นพักก็นึกรักเธอแล้วสิ
ไม่เชื่อ
ยิ้มนิดยิ้มหน่อยคนดีดูสิดูสิทำเป็นคนขี้งอน
ยิ้มปากนั่นแหละ แรกพอได้เห็นทักชมว่าฉันน่ารักมาถึงทักปากบอน มาว่าหาว่าฉันขี้งอนพูดจาขอดคนจะงอนแล้วทำไม
หยอกนิดอย่ หรือจริงใจน้อยนิ้วหน้าเป็นรอยยิ้มหน่อยเพชรสามัย ยามยิ้มช่างระพิมระไพดูสิแก้วเป็นใหญ่ถูกใจเพชรหนวกหูอ่ะ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายว่องไวเหมือนลิง ฉันตามเธอไม่ทันจริงๆอย่างนี้ผู้หญิงเขาจึงไม่แลอย่ามาพูดเล่นตลกนะพ่อดิ้งดองผู้ชายตุ๊กแก
รักเธอแน่วแน่พี่ลูกตุ๊กแกไม่เคยโกหก
อย่ามาพูดเล่นตลกนะพ่อดิ้งดองผู้ชายตุ๊กแก
รักเธอแน่วแน่พี่ลูกตุ๊กแกไม่เคยโกหก
ชมความอลหม่านด้านหน้าเวที
โอ้โห
ไอ้หนู ไอ้หนาอย่าเต้นเยอะลูก
ขอบคุณครับเสียงปรบมือที่มอบให้นะครับ
ใครหยิบแดนเซอร์วงนี้ไปทิ้งขยะที
หูอื้อหมดแล้วเนี่ย